พูดถึงเรื่องของการสร้างบ้านซึ่งมันก็ต้องไปดูถึงการป้องกันด้วยนะคะว่าอ่ะเราจะทำยังไงล่ะที่จะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งทางนายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านก็เตือนนะคะการสร้างระบบระบายสิ่งปฏิกูลเป็นแบบท่อตรงและไม่มีบ่อพักเนี่ยอาจจะเสี่ยงที่จะพบกับสัตว์เลื้อยคลานบุกเข้ามาถึงในบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นแนวทางในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันจากคุณนิชการแววคล้ายหงส์ค่ะ
ครับ อืม ครับ
หลายเหตุการณ์น่าตกใจงูโผล่ออกมาจากโถส้วมหรือส้วมซึมขณะกำลังนั่งทำภารกิจส่วนตัวเกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราและทำให้ผู้เคราะห์ร้ายได้รับบาดเจ็บ
ผมว่าตรงนี้เนี่ย
นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านอธิบายว่า
ในส่วนของผู้บริโภค
ระบบระบายสิ่งปฏิกูลในห้องส้วมมีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่แบบเก่าจะมีบ่อเกรอะคอยรับสิ่งปฏิกูลก่อนระบายลงบ่อซึมให้ซึมลงดินหรือปล่อยสู่สาธารณะซึ่งบ้านแบบเก่าที่สร้างมานานส่วนใหญ่จะใช้ระบบระบายแบบนี้ส่วนบ้านแบบใหม่จะใช้เป็นถังสำเร็จรูปโดยระบายสิ่งปฏิกูลลงถังผ่านกระบวนการบำบัดน้ำเสียก่อนระบายสู่สาธารณะเช่นเดียวกันทั้งสองแบบถูกออกแบบให้ระบายน้ำทางเดียวซึ่งหากมีการก่อสร้างตามหลักวิศวกรรมสัตว์เลื้อยคลานอย่างงูหนูตะขาบจะไม่มีโอกาสผ่านเข้ามาได้เลยแต่จะมีในกรณีที่ผู้รับเหมาบางรายสร้างระบบระบายน้ำเป็นท่อตรงไม่มีบ่อพักจึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงการเข้ามาของสัตว์เลื้อยคลาน
ก็ทำกันเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ เป็นส้วมนั่งยองเนี่ยก็คือระบบเขาง่ายๆเพราะว่าพอน้ำราดปุ๊บปฏิกูลก็จะลงไปในถังเกลอะหรือถังซึมที่อยู่ใต้ที่เขานั่งเลยนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดมีต่อท่อเดินออกไปหรือไม่ต่อ ก็จะออกโดยตรงไปยังแหล่งน้ำสาธารณะ ซึ่งกรณีเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นปากของท่อหรือว่าจุดที่น้ำออกเนี่ย มันจะเป็นจุดเชื่อม นะครับที่จะทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาในนี้ได้โดยสะดวก
นักวิชาการด้านสัตว์เลื้อยคลานสวนสัตว์เขาดินให้ข้อมูลว่าตามธรรมชาติงูชอบอาศัยอยู่ในที่มืดและที่ชื้นสถานที่ยอดนิยมคือห้องน้ำส่วนใหญ่งูเลื้อยเข้ามาได้ทางหน้าต่างประตูบ้านช่องโหว่หรือทางบ่อเกรอะที่มีท่อระบายน้ำเชื่อมกับชักโครกยิ่งช่วงหน้าฝนงูเลื้อยเข้าบ้านมีบ่อยขึ้นรวมทั้งงูเหลือมซึ่งปกติเป็นสัตว์ไม่ดุร้ายรักสงบแต่เมื่อมันรู้สึกว่าถูกคุกคามมันจะพุ่งฉกกัดอย่างรวดเร็ว
น่าจะมาจากที่เขาแบบรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าระยะที่เห็นในข่าวเนี่ยมันค่อนข้างประชิดกับตัวมันมากเลยอะค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกแบบคุกคามอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้เขาด้วยแล้วก็ด้วยพฤติกรรมทางธรรมชาติของเขาก็คือถ้าเกิดว่า มีเอ่อมี คนหรือว่าตัวอะไรมาเข้าใกล้เขาอย่างเงี้ยค่ะวิธีการที่เขาจะป้องกันตัวเองก็คือวิธีการพุ่งฉก พุ่งฉกกัดไปก่อนค่ะ
มีคำแนะนำเพื่อป้องกันอันตรายจากงูในโถส้วมหลายรูปแบบ เช่นหากไม่แน่ใจทุกครั้งก่อนใช้โถส้วม โดยเฉพาะแบบที่มีฝาปิด ให้เคาะส่งเสียงและเปิดช้าๆ เพื่อสังเกตสิ่งผิดปกติ งูมีอวัยวะรับกลิ่นที่ไวไม่ชอบกลิ่นที่ระคายเคือง การใช้น้ำยาดับกลิ่นห้องน้ำ เทผสมลงไปในน้ำที่หล่อบริเวณคอห่านของโถส้วม และรูระบายน้ำ อาจช่วยป้องกันงูได้รวมทั้งต้องหมั่นดูบ่อเกรอะท่อระบายน้ำ หากพบว่าชำรุดต้องรีบซ่อมแซม ต้องใส่อุปกรณ์เสริมอย่างตะแกรง หรือมีฝาปิดเป็นการป้องกันไว้ก่อน นิชการแววคล้ายหงส์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน